สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาชมวันนี้เราจะพาทุกท่านไปดูจุด ก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หกที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งตัวสะพาน การก่อสร้างนี้จะมีความยาวอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรนะครับงบประมาณในการก่อสร้างก็อยู่ที่ สี่พันสามร้อยหกสิบห้า ล้านบาท ตัวก่อการก่อสร้างก็ เชื่อมโยงระหว่างเมือง ละครเพลงกับอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เส้นทางที่ บรรจบกับสปป.ลาวก็คือถนนหมายเลขสามสิบสามใต้นะครับ ถ้าเป็นทางฝั่งไทยก็อำเภอนาตาลถนนสองหนึ่งหนึ่งสอง นะครับรายละเอียดเป็นยังไงเราไปชมนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศทางสี่เลน จากอำเภอเขมราฐต่อเนื่องไปถึงจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งทางเส้นนี้ เขาพัฒนารองรับ อีก สักหน่อยก็จะเป็นเส้นทาง สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หก ซึ่งต่อไปนี้ จะพาท่านผู้ชม ไปดูจุดสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หกที่อำเภอนาตาล ตามมาเลยนะครับคือเส้นทางเส้นนี้ ถนนสองหนึ่งหนึ่งสอง เดี๋ยวข้อมูลรายละเอียดจะ เล่าให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาชม ทราบอีกทีหนึ่ง คืออำเภอนาตาลขณะนี้ก็เหลือระยะทางอยู่ประมาณสามสิบกิโลเมตร ที่ จุดก่อสร้างนั้นคือที่บ้านปากแซง เดี๋ยวตามไปดูเลยนะครับ นี่คือถนน สองหนึ่งหนึ่งสอง อันนี้สภาพถนนเดิมๆซึ่งสะพานมิตรภาพไทยลาวจะมีโครงการ เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอ่อ ก็อีก ประมาณ ปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เหลืออีกสามปี อาจจะก็จะเป็น โครงการการสร้างสะพาน มิตรภาพแห่งที่หก ที่จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งระหว่าง ซึ่งระหว่างตัว แขวงสาละวัน และจังหวัดอุบลของประเทศไทย ดูสภาพถนนก็ยังไม่เรียบยังเป็นถนนขรุขระ เพราะถนนเส้นนี้เป็นเส้น เลียบ ชายแดน แม่น้ำโขงนะฮะ ถ้าเราไปเรื่อยๆเราก็จะไปถึงที่ช่องเม็ก ซึ่งเป็นทาง ไปแขวงปากเซ แขวงจำปาสัก ดูระยะทางแล้วก็อยู่ที่เก้าสิบกิโลเมตร คือเส้นนี้ไปเรื่อยๆก็จะขนาน แม่น้ำโขง ไปต่อเลยนะครับ จุดวัดปากแซง ซึ่งวัดนี้ก็เป็นวัด ภายในหมู่บ้านปากแซง ซึ่งเป็นจุด ที่เขามีมติว่าจะมีการก่อสร้างสะพาน มิตรภาพไทยลาวแห่งที่หก ตรงข้ามบ้านปากแซงก็จะเป็นเมือง ละครเพ็ง แขวงสาละวัน อีกสักหน่อยเราก็จะถึงแม่น้ำโขงแล้วก็จะถ่ายบรรยากาศ ช่วงที่เป็นบ้านปากแซงคือเป็นท่าเรือที่ ประชาชนหรือหมู่บ้าน แถวนี้เขาใช้ในการข้ามไปมา ซึ่งมีความจำเป็น จะต้องมีสะพาน เพราะว่า แม่น้ำโขงช่วงนี้ เขาบอกว่ามีความกว้าง ประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อยเมตรแค่นั้นเอง <laughs> ถือว่าถือว่าแคบอยู่ ตามไปดูเลยนะครับอันนี้คือที่บ้านปากแซง อีกสักหน่อยก็จะถึง แม่น้ำโขง แล้วก็วัดปากแซงนี้ก็ถือว่าเป็นวัดปาก วัดศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะว่ามี พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คือหลวงพ่อองค์ตื้อ พระเจ้าองค์ตื้อ ที่ประชาชน และก็มี ปกติถ้าไม่มีโควิด ก็จะมีงานประจำปี อยู่ตรงนี้ นะครับที่วัดปากแซง เป็นงานประจำปี เจ็ดวันเจ็ดคืนวันสุดท้ายก็คือวันมาฆบูชา แต่ปีนี้ดูจะเงียบเหงาเพราะว่า ดู ถึงแล้วนะครับ อันนี้คือบรรยากาศวัดปากแซงนะครับ ที่ผู้คนถ้าปกติ ช่วงนี้ สัปดาห์นี้ต้องเป็นสัปดาห์ แห่งการสมโภชวัดปากแซงพระเจ้าองค์ตื้อ นะครับที่ทั้งสองฝั่งเคารพสักการะ คือวันสุดท้ายคือวัน นี่นี่ท่าเรือหน้าวัด เราเห็นท่าเรืออยู่ข้างหน้าที่เมืองละครเพลง ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ ถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วคงสะดวกสบายแล้วดูดูยังไม่เสร็จก็ยังดูและสะดวก เออดูสวยงาม เอ่อ เด่นตาขึ้นมานะครับ น้ำช่วงนี้ บรรยากาศสวยงาม อันนี้คือ ด้านที่ณแม่น้ำโขงไหลลงมาฮะ ขณะนี้เราเดินลงมาข้างล่าง รู้สึกว่าแม่น้ำโขงช่วงนี้จะลด จะลดลงมาก ที่เราเห็นไกลๆคือโขดหิน ช่วงน้ำลด ดูแล้วเป็นโขดหินที่สวยงาม เดี๋ยวจะซูม ท่าเรือทางเมืองละครเพลงให้ดู เขากำลังจะเสร็จสมบูรณ์ แล้ว ถ้าเสร็จสมบูรณ์ก็คงจะสะดวกสบาย ไปมาหาสู่กันทั้งสองฝั่ง อ่าเดี๋ยวจะย้อนถ่ายคืนไปทางท่า ทางขึ้นบันไดวัด อันนี้เราลงมาข้างล่างแล้วก็ มองไปข้าง ทางขึ้นหน้าวัด วัดปากแซง เดี๋ยวเราจะมีปรากฏการณ์ ที่ปลามารวมกันอยู่รอกินอาหารอยู่ อยู่หน้าวัดนะฮะมีเด็กๆเอาอาหารให้ปลาเราลองไปดู ไปชมกัน ท่าเรือหน้าวัดตรงนี้ เมื่อก่อนนี้ก็ จะมีประชาชนทั้ง ไทยและพี่น้อง ชาวลาวนะครับ ข้ามไปมา แต่ขณะนี้ ก็กลายเป็นท่าเรือร้าง เพราะว่า มีปัญหาเรื่องโรคติดต่อโควิด สิบเก้า ก็เลย ไม่มีมีใครข้ามไปข้ามมา ครับ ตามสภาพที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ อันนี้คือบริเวณท่าเรือ เดิมที่วัดปากแซง ประชาชนทั้งสองฝั่งก็จะไปมาหาสู่กัน แต่ปัจจุบันนี้ เพราะว่ามีโรคโควิด สิบเก้า ก็เลยหยุด แล้วก็เห็นแต่สภาพเป็นท่าเรือ ไม่มีประชาชน ข้ามไปมาหาสู่กันเลย
ยังไงครับ บริเวณที่จะก่อสร้างสะพานเขาบอกว่าห่างจากบ้านปากแซงไปลงไปทางใต้ประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตร นะครับ ถ้าเป็นการก่อสร้างจริงๆเราจะมาลงรายละเอียดให้ทุกท่านได้ชมอีกทีหนึ่งอันนี้เราดูภูมิประเทศ ที่จะก่อสร้างไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ คลิปหน้าเราเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ